แต่ทีนี้ว่ามันก็ยังมีอีกคู่หนึ่งที่มีข่าวว่าส่อเลิกเงียบ
ค่ะ อีกแล้วเหรอ
ใช่
หวยไปตกคู่ไหนคะเนี่ย
ทีนี้หวยเนี่ยดันไปออกที่คู่ของคุณเคนภูมิภูมิกับสาวเอสเธอร์นะสิ
ไม่แต่คู่นี้เนี่ยคือเขาต้องเข้าใจนะคุณผู้ชมว่าคู่นี้เนี่ยเขาไม่มีโมเมนต์ออกหวานๆออกมาสักเท่าไหร่คือเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
คือช่วงเนี้ยคือเงียบหายไป
อ๋อ
คือถ้าดูตามทีวีหรือว่าตามออนไลน์นะ จะไม่ค่อยมีข่าวของคู่นี้สักเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วรูปใน
อืม
IG ก็ไม่ค่อยลงแล้วเดี๋ยวนี้
ต่างคนอาจจะต่างทำงานหรือเปล่ายุ่ง
ทีนี้ เราเนี่ยล่าสุดไปเจอคุณเคนภูมิภูมิ
ค่ะ ที่
ที่งาน LD Healthy Coco Grand Opening
ก็ต้องไปสอบถามเรื่องนี้เลย
ใช่ ทีนี้คุณเคนก็บอกว่า โอ๊ยไม่มีครับ
ไม่มี
ใช่น้องไม่ได้พูดเรื่องเลิกเลย
ค่ะ
แล้วก็ยังรักกันดีอยู่
อืม
ทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าเป็นคนที่ติดตามจริงๆ เป็นแฟนคลับเขาจริงๆ เนี่ย ก็จะรู้เลยได้ว่าเนี่ยเขาสองคนเนี่ยเจอกันบ่อยๆอยู่แล้วทำอะไรด้วยกันบ่อยๆ คือดูเหมือนว่าจะลง IG น้อย แต่ถ้าสังเกตดีๆ เนี่ยเขาก็คุณเคนนะ ก็ไม่ได้เป็นคนที่ลงรูปบ่อยอยู่แล้ว
ค่ะ อืม คือแบบเป็นหนุ่มแบบว่าเน้นการกระทำคือไม่ได้แบบต้องโพสต์อะไรนู่นนี่นั่นเนาะ
ใช่ แล้วเขาก็คบกันมานานแล้วอะเธอ7 ปีแล้วอะ
ใช่แต่หลายคนสงสัยไงว่าเป็นอาถรรพ์เลข7หรือเปล่า
อ๋อ นั่นน่ะสิ แต่เคนก็บอกว่า
อืม
โอ๊ย ไม่ครับ
ไม่สนเรื่องนี้
ไม่สน คือมองว่าเลข7เนี่ยก็เป็นเลขที่ดีเหมือนกัน
เอาเป็นว่ายังรักกันดีอยู่ ยืนยันว่าไม่ใช่คู่รักเลิกเงียบแน่นอน